ฤกษ์ดียามดีไม่ได้อยู่ที่เวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีไม่มี นะต้องไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงไหมไม่จำเป็นไม่ต้อง ความทุกข์ในชีวิตโยมจะหมดไปเยอะ นะออกจากบ้านเวลาเที่ยงไม่ได้เงาหัวไม่มีไม่เกี่ยวตัดผมวันพุธไม่ได้ไม่มี นะอยากทำอะไรทำไป นะ พุทธเจ้าบอกสัตว์เหล่าใดประพฤติชอบในเวลาใด นะเวลานั้นชื่อว่าเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้น ประพฤติชอบคืออะไรประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต กุศลกรรมบทสิบนั่นเอง โยมมีความตั้งเจตนาว่า เราจะรักษากุศลกรรมบทสิบไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหก ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดส่อเสียด ไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นไม่พยาบาทไม่มีมิจฉาทิฏฐิสิบอย่างนี้